จัดมาให้ตามที่รับปากไว้รถเข้าใหม่คุ้มถูกดีอยู่กับ Fortuner สองจุดสี่ รุ่นขายดี แพ็คคู่จัดไป สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้ก็อย่างที่พูดไว้นะครับจริงๆแล้วก็ <laughs> อีกคันก่อนก็มาก่อนก็ขายไปก่อนนะครับแต่วันนี้เอามาจัดให้แล้วตามที่บอกว่าจะมี Fortuner นะครับปี สิบหก สิบเจ็ด สองจุดสี่ วี นะครับเบาะไฟฟ้าประตูไฟฟ้าสวยๆนะครับสีขาวมุกสวยๆมาเล่าให้ฟังวันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับร้านเก็บงานมาประมาณหนึ่งนะครับอยากจะมาพูดในเรื่องของ รถที่ราคาไม่แพงมากแล้วก็เป็นรถ พี พี วี พิมพ์นิยมนะครับ Fortuner เองก็ได้รับความนิยม พอสมควรอยู่แล้วนะครับแต่ยิ่งเป็น สองจุดสี่ วี ถือว่าเป็นตัวที่เป็น signature นะครับเป็น signature เป็นสินค้าขายดีของมงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้เอามาจัดโปรโมชั่นนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับฟังไม่ผิดนะฮะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สีขาวมุกเลยสองคันสองสไตล์นะครับรถ ออปชั่นเดียวกัน pattern เดียวกันนะครับแตกต่างกันเล็กน้อยก็คือตัวนี้นะครับ แต่งสเกิร์ตรอบคันมานะครับสเกิร์ตนะครับกับข้างบันไดโค้งบันไดข้างนะครับสเกิร์ตหน้าหลัง วาซูมาสวยๆก็แล้วแต่ใครชอบนะครับแต่ถ้าใครชอบแบบสายรถเดิมนะครับไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรนะสอก็จัดมาให้นะครับเรียกว่าจัดให้แพ็คคู่เลยแต่ราคาเดียวกันนะครับไม่ได้ไปบวกราคาสกุลสเกิร์ตอะไรเพิ่มนะนะครับมาอย่างนี้อย่างนี้เอามาจัดโปรโมชั่นแบบนี้ใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนจองก่อนได้ก่อนนะครับหลายคนเป็นกันว่าเฮ้ยสอเอารถราคา นะครับสีขาวมุกสวยๆวันนี้มาขายราคาแปลกๆราคาถูกๆรถไม่มีปัญหามาหรือเปล่าขออนุญาตโชว์ห้องเครื่องกันก่อน นะครับแน่นอนว่าหัวใจหลักของการดูรถมือสองเองทุกคันเนี่ยต่อให้จะราคาถูกยังไงนะครับถ้ารถมันมีปัญหามาก็ลูกค้าก็ไม่ซื้ออยู่ดีแต่ถ้าเป็น Fortuner ผมบอกเลยว่า สินค้าที่มงคลคัดมาขายให้เนี่ยฮะรถ Fortuner แต่ละคันเนี่ย การันตีความสวยเดิมให้ นะครับ การันตีความสวยเดิมให้ นะ สอง จี ดี เอฟ ที วี รถเอาง่ายคือ Fortuner โฉมตัวตัวใหม่โฉมแรกนะปี สิบห้า สิบหกคือว่าจดทะเบียนเมื่อ เจ็ด มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตัวนี้ สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อ สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อ เกียร์หก สปีด หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้าก็ประหยัดพอประมาณนึงนะครับไม่ไม่แรงมากนะครับไม่แรงมากและก็ไม่ขี้เหร่มากนะครับนะแรงบิดแรงม้าพอใช้ได้นะครับแรงบิดแรงม้าพอใช้ได้ในบรรดาที่เทียบเคียงกับ พี พี วี รุ่นที่เริ่มเริ่มต้นด้วยกันอ่ะพูดง่ายๆนะถ้าเป็นพวกขับสองด้วยกันก็พอสู้ได้นะครับพอสู้ได้แต่ด้วยความคุ้มค่าคุ้มราคาด้วยความเป็น แบรนด์ของ Fortuner อย่างเงี้ยนะครับหนึ่งคือใช้ดีใช้ทน นะครับใช้ดีใช้ทน โอกาสที่จะเจอปัญหาจุกจิกเนี่ยถือว่าเล็กน้อยเลยนะน้อยมากนะครับคือถ้าใครอย่างที่ผมบอกเคยบอกไปถ้าใครขับ Fortuner หรือว่าขับ Toyota มีปัญหาเนี่ยก็คือต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะครับ <laughs> แซวกันเล่นนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสีขาวมุกสวยๆเดิมๆคันนี้นะครับยังไม่ได้มีการไปแต่งอะไรมาแบบล้นๆมาจากโรงงานแบบนี้ นะครับเจ้าของเดิมยังไม่ได้มีการไปใส่อะไรมาเพิ่มนะครับ ก็ยังเป็นคง standard เดิมโรงงานยังไม่มีการแปลงหน้า หรือว่าไปเปลี่ยนล้อแม็กเป็นยี่สิบนิ้วนะนะครับยังเป็นยี่สิบแปดนิ้วเหมือนเดิมอยู่นะครับยังเป็นสิบแปดนิ้วเหมือนเดิมแม็กเดิมติดรถหน้าเงาติดรถเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นยาง Bridgestone รอบที่สองแล้ว นะครับว่าถ้าไม่เปลี่ยนมันก็คงไม่ได้นะมันผ่านมาหลายปีแล้วนะครับเป็นยางรอบที่สองแล้วก็ยังพอใช้ได้นะยางปีสองพันสิบเก้านะครับ แต่ราคาบอกว่าเล้าสุดๆนะครับเล้าสุดๆได้สีขาวมุกสีพิมพ์นิยมเลย นะครับเลขไมล์อยู่ที่แสนเจ็ดหมื่น แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสี่กิโลเมตรนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยหกสิบสี่กิโลเมตรประมาณนี้นะครับรถรถก็ถือว่าตามมาตรฐาน นะเพราะรถมันเป็นอ่า Fortuner โฉมใหม่ตัวแรกๆนะปี ห้าเก้าพูดง่ายๆนะสมัยที่เปิดตัวมาใหม่ๆสมัยนั้นนะห้าแปด ห้าเก้า อันนี้คือไปเคลมเบาะมาให้แล้วนะครับไปเคลมเบาะมาให้แล้ว อย่างที่ผมเคยบอกไปในหลายๆคลิปนะครับ Fortuner เองเนี่ย คือไม่ได้เกิดจากการใช้งานหนักแล้วไปเคลมนะมันเป็นตำหนิด้อยข้อด้อยจากโรงงานนะครับนะอันนี้โตโยต้าผลิตมาคือถ้าไม่เคลมถ้าไม่เนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ย เป็นเป็นอัตโนมัตินะครับนี่เป็นเบาะไฟฟ้าให้นะครับโอเค นี่ภายในก็ประมาณนึงนะครับออปชันต่างๆก็พอใช้ได้นะครับไม่ไม่น่าเกลียดนะไม่ใช่ว่าไม่ให้อะไรมาเลยนะก็จะมีเกียร์หก speed นะครับนะเป็นแบบโหมดสปอร์ตแบบเกียร์ธรรมดา Eco Mode Power Mode แล้วก็อย่างน้อยก็มีเกียร์มือมาให้นะครับมี Paddle Shift มานะ ใช้ได้นะมีจอมีเนให้นะครับมีจอมีเนให้เป็นจอ touch เจ็ดนิ้วอยู่นะครับถ้าเป็นรุ่นใหม่ที่รีวิวเมื่อวานก็จะเป็นเก้า เก้าจุดหนึ่ง นิ้วนะครับก็ภายใน หลายคนอาจจะชอบโทนประมาณนี้นะครับเป็นโทนแบบอาจจะดูแบบ เหมือนรถ luxury car เหมือนรถหรูหน่อยนะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มนะครับตัดกับลายไม้ก็ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของการออกแบบของ Fortuner อยู่แล้ว นะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้นะครับเก็บงานมาแล้วนะครับนี่ถือว่าเก็บงานมา ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับกับราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่ดูภายในนิดนึง นะครับเบาะแถวสองแถวสามนี่ สภาพดีจำๆ ใครที่ต้องการ Fortuner ที่ราคาไม่แรงมากนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์ เป็นรถดีพิมพ์นิยมนะครับรถดีพิมพ์นิยมอยากซื้ออยากขายอยากแลกเปลี่ยนตอนไหนก็ซื้อง่ายขายคล่องก็ต้องยอมรับเขาอยู่แล้วนะในเรื่องของแบรนด์ของสามห่วงของ Toyota Fortuner ตัวนี้ สองจุดสี่ วี นะครับเป็นประตูหลังไฟฟ้านะครับเพราะว่า ตัวที่รีวิววันก่อนเป็นประตูธรรมดาเป็น สองจุดสี่ จี นะครับเดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าผมมีทั้งตัว G ตัว V นะครับ ที่ร้านนะครับ เนี่ย เบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งแอร์สามตอนเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว signature เขา คันนี้ ใครที่อยากจะได้นะฮะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พาดูอย่างรวดเร็วนะว่ามีสองคันวันนี้นะครับมีสองคัน ออปชั่น pattern เดียวกันแต่อาจจะแตกต่างกันที่โอเคเลขไมล์นะครับปีก็โมเดลเดียวกันแหละใกล้เคียงกันแต่นี่เป็นสิบหกอันนี้สิบเจ็ดนะครับเป็นโมเดลที่เป็นออปชั่นเดียวกันอยู่ยังไม่ได้มีการแตกต่างอะไรนะครับแต่ราคาให้เท่ากันเลย นะครับไม่ได้มีการบวกอะไรเพิ่มแล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบ standard เดิมๆหรือว่าแบบแต่งสเกิร์ตวาซูมามาแล้วรอบคันนี่ก็ประหยัดตังค์ไปน่าจะเป็นหมื่นนะน่าจะสองสองหมื่นอยู่มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาอีกหนึ่งคันถามว่าคันนี้ได้แต่งอะไรมากมายไหมก็มีสเกิร์ตนี่แหละนะครับแต่ body โครงสร้างก็ยังไม่ได้มีการไปแปลงอะไรที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกค้าผมส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ซื้อรถ สองจุดสี่ ไปก็ตามกระแสเขา นะครับกระจังหน้า ที อาร์ ดี เนี่ยโอ้โหน่าจะเปลี่ยนกันกับทุกคันนะหลายคันเกินครึ่งหนึ่งแล้วกันที่ซื้อไปนะครับแล้วแต่จะไปตกแต่งเอาแต่โดยปกติส่วนใหญ่คือรถผมถ้าคันไหนมาเดิมก็ขายเดิมๆคันไหนมาแต่งก็ขายแบบแต่งไปนะครับส่วนใครจะไปแต่งเพิ่มเติมก็ค่อยว่ากันแต่ราคาวันนี้ที่ผมให้เนี่ย <laughs> ว้าวแน่นอนนะครับว้าวแน่นอน แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท กิ้วหน้ากระจังหน้ายังเป็นตัวเดิมอยู่ นี่ชมห้องเครื่องกันคันนี้ไปไปเก็บงานมานะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ ลำพังเนี่ยต้องบอกว่าลำพังนะ ลำพัง กันชนหน้าของ Fortuner เองเนี่ยมันหนักอยู่แล้ว นะครับใส่สเกิร์ตเข้าไปนี่เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ signature ของเขานะครับใครจะเถียงผมก็ได้นะครับแต่ผมขายมาหลายร้อยคันแล้วนะครับเป็นทุกคัน นะครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่ได้เกิดจากการชนแน่นอน นะครับ ถ้าใครใช้ Fortuner กันชนหน้าไม่อ้านี่อยากจะตามหาตัวมากๆเลยนะนะครับ ไม่อ้ามากอ้าน้อยก็ต้องอ้าแหละนะครับอันนี้เป็น signature ก็ อาจจะเป็นด้วยความที่กันชนเขาหนักนะนะครับกันชนเขาหนักอาจจะยิ่งเพิ่มน้ำหนักสเกิร์ตเข้าไปอีกก็อ้าแต่เราก็จัดเข้าทรงคืนคือรูปให้ได้นะคือรูปให้ได้แต่ คนที่มาดู บางคนก็เข้าใจบางคนก็เอ้ยทำไมมันอ้าเงี้ยสอนรถมันชนหนักไปหรือเปล่าผมบอกเลยว่าเป็นทุกคันพี่ นะครับมีคันไหนไม่เป็นให้บอกผมด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> ชัดเจนนะครับคันนี้มีไปเก็บงานมาแล้วนะครับเพราะว่าตอนที่ซื้อมาเนี่ยถ้าใครดูในไลฟ์สดรอบแรกนะครับก็จะมีรอยรอยแบบ อาสะเก็ดหินนะดำๆนะเต็มเลย <laughs> นะครับเพราะว่าผมผมเคยถ่าย preview ตอนที่ลง trailer มาอยู่นะครับ แต่ก็รับปากไว้แต่ว่าไปถ่าย Legender ก่อนเพราะว่า Legender เขาฮอตกว่านะครับ ก็เลยไปจัด Legender ไปหนึ่งคลิปนะครับก็ไปแล้วเรียบร้อยแล้วพร้อมส่งมอบลูกค้าคนใหม่แล้วนะครับสำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี Legender ไปแล้วนะครับเนี่ยสภาพไม่มีอะไรนะครับคันนงคันหน้าฝากระโปรงเดิมนะครับ นี่ สอง จี ดี เอฟ ที วี นะครับ February ปี สองพันสิบเจ็ด หรือว่าปี สองพันห้าร้อย หกสิบ พอดีนะครับหกสิบ พอดีถ้าเป็นปี สิบเจ็ด นะครับ หกสิบ พอดีพอดี นะเป็นบล็อกเดียวกันสองคันนี้เป็นบล็อกเดียวกันนะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ตัวนี้บอลบล็อกเดียวกัน สภาพอย่างที่เห็นเลย แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะครับผู้ละคนมาสเกิร์ตบ่งามกับว่าเป็นหยังนะครับเอาตัวธรรมดาไปครับบางคนที่ชอบสเกิร์ตก็ไม่เป็นไรนะครับชอบเบียดฟุตบาทดีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แซวกันเล่นนะครับก็จะมีตำหนิบ้างนะครับมีตำหนิแน่นอนรถรถมันใช้งานมาแล้วสเกิร์ตก็จะมีเดี๋ยวผมแต้มสีให้นะครับเดี๋ยวแต้มสีให้แต่ถ้าไปพ่นสีใหม่เดี๋ยวมันจะเพี้ยนนะครับเพราะมันเป็นสี two-tone อยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวแต้มสีแต้มสีดำให้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามลงตัว แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทมาก่อนเรียกก่อนมาก่อนเรียกก่อนซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดนะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดเลยไม่ใช่ปัญหายางรอบสองเหมือนกันนะครับยางรอบสองเหมือนกันปีสิบเก้าเหมือนกัน นะครับอันนี้เป็นอ่ากุเจียใช่ไหม หรือเปล่า ก็ซิล่าดิเออก็ซิล่าก็ซิล่าสองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด ก็คือสเปคติดรถอยู่แล้วสเกิร์ตรอบคันสวยงามเลยแจ่มๆ ภายในเหมือนกันแต่คันนี้รู้สึกว่ายังไม่ได้เคลมถือว่าย่นน้อยอยู่แต่คันนี้ไม่จำเป็นต้องเคลม นะถือว่านิดหน่อยนิดหน่อยไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดนะครับยังได้อยู่ทรงทรงยังพอได้อยู่แต่ปกติแล้วเนี่ย ผมจำไม่ได้เอ้ยจำไม่ผิดเนี่ยศูนย์นี่เคลมฟรี นะครับลูกค้าผมหลายคนก็ไปเคลมแต่ว่าบางคนที่เกียจรอคิวนะครับไปซ่อมเองเจ็ดแปดร้อยง่ายกว่าอย่างเงี้ยนะครับแค่มันเสริมฟองน้ำมันก็จบแล้วไม่แสนสองหมื่นห้าพัน แสนสองหมื่นห้าพันสองร้อยกิโลเมตรนะครับ อ่าคันนี้ถือว่าวิ่งวิ่งน้อยนึง วิ่งน้อยนะถ้าเฉลี่ยตามปีนะครับ ภายในเหมือนกันนะครับโทนน้ำตาลเข้มขับเคลื่อนสองล้อเกียร์หก speed Eco Mode Power Mode Paddle Shift Navigator นะครับมีครบ สวยงามตามสไตล์ของ สองจุดสี่ นะครับออปชั่นไม่ได้เทอะทะอะไรมากนะครับพอดีพองามพอใช้ได้นะครับพอใช้ได้ขับไปไหนก็สไตล์ของ Fortuner ก็หล่ออยู่แล้วนะครับแต่ ฟังก์ชันที่ต้องใช้คือพยายามที่ใช้ไฟเลี้ยวนิดนึงนะครับ คนเขา แซวกันเยอะนะครับคุกคุกกี้เสียงทายนะครับสำหรับสาย Fortuner นะครับอันนี้แซวกันเล่นนะครับ ออปชันที่ไม่ค่อยใช้เลยคือเขาบอกว่า Toyota ไม่ให้ไฟเลี้ยวมานะครับจริงๆให้มาแหละนะครับเขาแซวกันเล่นในวงการเฉยๆไม่ได้มีอะไร แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Fortuner สองจุดสี่ วี สวยๆ แพ็คคู่ สอง คันวันนี้ใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนช้าไม่ทันแน่นอนผมเลยราคานี้ช้าไม่ทัน ผมถึงบอกว่าในข้อเสียของช่วงโควิดมันก็มีข้อดีคือใครที่มีกำลังซื้อเนี่ยสามารถซื้อรถในราคาที่ ถูกลง หลายคนรู้ดีว่าเนี่ย Fortuner สองจุดสี่ วี เนี่ยปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยนะครับ ผมขายเกือบล้านทุกคัน นะครับไม่มีหรอกราคานี้นะครับถ้าใครติดตามก็น่าจะทราบดีนะครับแต่ว่ามันจำเป็นละโอเคละนะครับเมื่อเรา อ่ะคนละคันเหรอ เอาโอเคประตูไฟฟ้าเหมือนกันเปิดพร้อมกันนี่แหละเอา อีกอย่างหนึ่งกำชับในคลิปนี้แล้วกันเพราะผมปกติผมจะกำชับบ่อยๆ ประตูหลังไฟฟ้าเนี่ยนะครับผู้ชมประตูหลังไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกลูกค้าหลายๆท่านหลายๆคนเลยนะครับทั้งที่คนที่รู้แล้วหรือคนที่ยังไม่รู้ ใจเย็นนะครับใจเย็น ไม่ต้องไปใจร้อนนะครับไม่ต้องไปใจร้อนเพราะบางคนเองเนี่ยไป ไปผลักไปดันไปอะไรช่วยเขาเนี่ยบางทีระบบมันค้าง รีเซ็ตไม่เป็นเนี่ยถึงขั้นทะเลาะกันเลยนะครับ อันนี้ปัญหาที่ที่ผมเจอมานะครับคือคือเราเราไม่ต้องไปใจร้อนนะครับไม่ต้องไปไม่ต้องรีบนะครับมันมีระบบกันหนีบไปแล้วโอเค safety แต่เราไม่ต้องไปไม่ไม่ต้องฝ่านะ นะครับไม่ต้องไปรีบอะไรขนาดนั้นนะครับให้เขาทำงานตามอัตโนมัติของเขา นะครับเพราะจริงมันมีวิธีการ reset ของเขาอยู่แล้วแหละแต่บางทีเราไม่ได้ไม่ได้ใช้บ่อยบางทีก็ลืมวิธีการ reset ไงแต่ถ้าโทรหาผมผมก็บอกได้นะครับบอกได้เหมือนกันแต่ผมก็จะมีคลิปที่ผม reset ให้ดูอยู่นะครับแต่ว่าในในคลิปรีวิวอาจจะมันอาจจะช้ามันอาจจะ เสียเวลาไปนะบางทีเขาบอกจะดูรถไม่ได้ดูประตูหลังไฟฟ้าอย่างเงี้ยโอเคเข้าใจได้นะครับเข้าใจได้ สองคันนี้นะครับ confirm ให้เรียบร้อยสภาพบอกเลยว่า รถราคาถูกก็จริงแต่ไม่มีชนไม่มีคว่ำให้สบายใจได้โดยเฉพาะ Fortuner เองถือว่าเป็นสินค้าที่มงคลนี่ เต็มใจนำเสนอภูมิใจนำเสนอมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะตลอดหลายปีที่ผ่านมานี่คือไม่ว่าจะเป็น Fortuner ตัวแรกโฉมแชมป์นะครับมาโฉมนี้แล้วก็โฉมใหม่ล่าสุดเนี่ยก็ยังมีวางขายอยู่แล้วไม่ให้เสียชื่อของมงคลแน่นอนนะครับส.ศักดาก็ การันตีแต่ช่วงนี้ไม่ได้ไปส่งทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับ safe เหมือนกันนะ play safe เหมือนกัน นะครับก็จะมีทีมงานที่เขาได้รับวัคซีนครบแล้วแล้วก็มี slide on ออกไปส่งนอกพื้นที่แล้วก็มีคลิปพ่นฆ่าเชื้อให้กับลูกค้าดูนะครับลูกค้าก็มั่นใจอาจจะไม่ได้เจอในการทัวร์นะครับเหมือนเหมือนแต่ก่อนนะครับเมื่อก่อนผมจะไปเองแค่ส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปนะครับฝากอีกสองคันคุณภาพนะครับจาก พี พี วี รุ่นขายดีพิมพ์นิยม Fortuner สองจุดสี่ วี เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดนะครับซื้อผ่อนยอดจัดได้เป็นล้านไม่ต้องพูดถึงว่าดาวเท่าไหร่นะครับ มาเครดิตดีๆไม่ติดอะไร จัดไปนะครับยอดจัดได้เป็นล้านรุ่นนี้นะครับไม่ต้องพูดถึงยอดจัดเพราะ Fortuner เองก็รู้กันดีว่าเป็นแบรนด์หลักแบรนด์ตลาดอยู่แล้ว ฝากติดตามกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับจะมีเรื่องราวดีๆเรื่องรถมือสองราคาที่จับต้องได้นะครับราคาไม่แรงมากนะในช่วงนี้ถือว่าน่าน่าซื้อน่าใช้นะครับใครที่ต้องการหารถครอบครัวไว้ใช้นะครับในช่วงที่จำเป็นต้องใช้รถส่วนตัวมากๆเนี่ยนะครับมงคลมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อวันนี้ฝากไว้อีกสองคันนะครับกับส.ศักดา Fortuner แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ